โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนก็อยู่กับช่อง Black Ranger นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของธาตุแสงธาตุมืดตัวเก่าตัวไหนบ้างที่อยู่ในกาชาปัจจุบันนี้นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกาชาปัจจุบันนี้กันก่อนละกันปัจจุบันนี้นะครับเป็นกาชาธาตุแสงธาตุมืดใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้มันมาเพียงแค่ตัวเดียวก็คือธาตุมืดตัวนี้นะครับทุกคนตัวที่หายไปก็น่าจะเป็นตัวอะไรนะเดี๋ยวต้องรอลุ้นนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับทุกคนมันมี ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้คลิปที่แบบธาตุแสงธาตุมืดใหม่อะไรเงี้ยที่เป็นหลุดอะไรเงี้ยนะครับทุกคนในรูปภาพนะมันมีเยอะกว่านี้นะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ตัวที่มานะครับก็จะมีประมาณ3ตัวได้นะครับทุกคน3ตัวได้ก็1เลยนะครับแน่นอนครับทุกคนธาตุมืดของเรานั่นเองนะครับทุกคนแซลลี่นาฬิกากระต่ายนะครับทุกคนซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขาว่ามันดีนะทุกคนเพราะว่ามีเขาเรียกว่าไงอะมี damage ทำให้ศัตรูชะงักด้วยนะครับเหมือนเป็นโยมิ2นะครับทุกคนในส่วนของ skill ที่2เนี่ยเป็นการสร้าง barrier เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ability เป็นตัดเกิด ก็เป็นโยมิในร่างตัดเกิดที่แรงขึ้น ไม่ใช่ที่แรงขึ้นที่ถึกขึ้นด้วยนะครับเพราะเป็นสายพลังนะครับโยมิเป็นสายไหวพริบเนาะ ก็ ถือว่าเก่งเลยทีเดียวนะครับตัวที่2ก็ประมาณนี้ตามนี้แหละไม่พูดมากนะอลิสกับอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นมูนนะครับทุกคนตัวที่หายไปจะเป็นตัวอะไรนะ เราต้องมารอดูกันนะครับแต่ว่าประกาศเนี้ยมันมีตัวมันมีตัวธาตุแสงธาตุมืดเก่าอยู่ในนี้ด้วยนะครับอาจจะมีตัวอะไรนั้นอาจจะมีตัวอะไรกันบ้างนั้นนะครับเราไปดูกันเลยนะครับทุกคนพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยเนาะ มันมีในไหนนะ การเคลียร์ Park Ranger season 10ซ่อมบำรุงถังครั้งที่31อ่ะ มันน่าจะมี เพิ่มโอกาสเหรอ มันมีตอนที่เปิดอะไรอีเวนต์กาชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน นี่ ใช่ไหมเปิดตัว Ranger ใหม่นี่นะครับทุกคนนี้ อ่ะก็ตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีตัวอะไรมาบ้างนะครับทุกคนตัวใหม่ก็ตามที่เห็นนะครับทุกคนว่ามีตัวอะไรมาบ้างเนาะ แต่ตอนเนี้ยที่มันมีอ่ะมันมีไอ้บาวนักร้องมาด้วยนะครับมีบาวนักร้องมาด้วยนะครับทุกคน ใช่เหมือนจะมีบาวนักร้องมาด้วยแต่ว่าผมหาไม่เจอมันเป็นแบบแสงมืดเก่าอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนผมหาไม่เจออะ หาตรงไหนเนี่ยหาตรงไหนวะ หาไม่เจอ หาไม่เจอครับทุกคนก็ขออภัยด้วยแต่ว่ามันมีแน่นอนนะครับมีแน่นอนนะครับก็หลายหลายคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่ามีบราวน์นักร้องมาด้วยนะครับทุกคน ก็คือนั่นแหละก็คือเรนเจอร์แสงมืดเก่านะครับที่มีในกาชาแต่ไม่รู้นะว่าจะเหมือนคริสต์มาสหรือเปล่าเพราะว่าคริสต์มาสเนี่ยเหมือนจะมีหลายๆตัวนะครับเหมือนจะมีหลายๆตัวเพราะผมเคยสุ่มได้ผมเคยสุ่มได้นะครับทุกคนโยมิก็เคยใช่มันเป็นบั๊กหรือเปล่าไม่รู้อะเดี๋ยวเราลองสุ่มลุ้นกันดูนะครับว่าจะได้กับเขาบ้างหรือเปล่านะครับทุกคนเผื่อนะเผื่ออาจจะได้ด้วยนะครับทุกคนในส่วนของกาชาอุ้ย ตกใจนึกว่าเป็นแซลลี่นึกว่าเป็นแซลลี่ตัวนาฬิกาปลุกตัวนาฬิกานะครับทุกคนโอเคก็นะครับตามนี้เพราะว่ามันมีบาร์นักร้องมาด้วยถ้าใครสุ่มได้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนมาสุ่มครับทุกคน สุ่มเรื่อยๆนะครับสุ่มตลอดนะครับสุ่มไปแบบ นะครับสุ่มจนกว่าจะได้แหละนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้กับเขาสักเท่าไหร่หรอกโอ้โหอลิสค่ะหรอ ถ้าเป็นอลิสติกิเนี่ย จะไม่ว่าเลยเนาะ <laughs> แต่ก็คงยากอ่ะแต่ก็คงยากเพราะว่า ตัวเกมเนี่ยรู้สึกว่าเกลือนะครับช่วงนี้เกลือมากๆเลยนะครับทุกคนมา โคนี่เล่นน้ำหมดสงกรานต์แล้วหมดสงกรานต์แล้วนะครับทุกคน GM โอเคเดี๋ยวรับ ruby นิดนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปสุ่มกันเลยไม่ว่าจะเป็น50 ruby เราก็จะสุ่ม จนกว่าจะได้อ่ะมาเรามาลุ้นกันต่อนะครับทุกคน4ครั้งแล้วนะครับวันนี้ครั้งที่4ไม่รู้ว่าจะได้จริงจะได้หรือเปล่าไม่ใช่ว่าจะได้จริงหรือเปล่าก็ต้องลุ้นนะครับนะครับ <laughs> มาอึบ เอ้ยโอ้โห เกลือมากเลยโคตรเกลือ <laughs> เกลือจริงนะครับเกลือจริงโอเคนะครับตามนี้อ่ะ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตดูอีกครั้งหนึ่งด้วยกันผมยังไม่เคลียร์นะครับทุกคน เพิ่มโอกาส เรนเจอร์ใหม่2ชนิดถึงวันที่5นี้นะครับ มันมีบอกด้วยใช่ไหมว่ามี rate drop ตัวอะไรมาบ้างนะครับที่แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันควรที่จะมีบอกใช่ปะ rate drop อะไรอย่างเงี้ย เปิดตัวเรนเจอร์ใหม่นี่ตอนนี้นี่เปิดตัวเรนเจอร์ใหม่นะครับนี่ นี่ไงทีมงานตรวจสอบพบข้อผิดพลาดในการตั้งค่ากาชา เปิดตัวเรนเจอร์ใหม่3ชนิดเดือน พฤษภาคมเนี่ยอลิส ผจญภัยแดนมหัศจรรย์ในวันที่28ระหว่างเวลา 4 โมงเย็นถึง 6 โมง 27นะครับ6 โมงเย็นนะครับทุกคนส่งผลซึ่งให้เรนเจอร์ใหม่เดือนมีนาคมบราวนักร้องปรากฏในกาชานะครับทุกคนอ้าวเป็นข้อผิดพลาดเองเหรอ เป็นข้อผิดพลาดว่าอยู่สู ขออภัยจ้ามันเป็นข้อผิดพลาดนะจ๊ะแต่มันก็เคยมีมันอาจจะมีคนสุ่มได้แล้วก็ได้นะเหมือนเห็นรูปนะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>